โอ้ย โอ้ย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 อันหนึ่งอันหนึ่ง หิวอ้าโอ้ยไม่ตายตายแล้วเกิดไหนเนี่ยโอ้โห เอออ้า อ้ายชิปไปอย่างแล้วเดินไงอ่ะ อ้าเอื้อหน้าแม่เลยอ้า ฮ่าโอ้ยผ่านโดนได้เหรอ อ้าฮ่าฮ่าฮ่าอ้า โอ้ย เฮ้ยไทยอ้าลืม อ้า ไอ้ อืม เร่งโอ้ยเชิดก็เฮียแล้วแล้วหิวกว่า อ้าโอเค ดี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  เฮ้ยอย่าตกใส่หัวเอื้อ โอ้ยเจ็บ ข่วยเอ้ย เปิดก่อนเลยสามทีหนึ่งสองสาม โอ้ยชิต เอ้ย โอเคดี ดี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 เลยดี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 เลยแม่งเอ้ย เดินใหม่แล้ว โอ้ยวงตีกว้างนะเราอ่ะ โอ้ยจะซีเรียว อ้า ตายเหอะกูขออ่ะอ๋อนี่ก็หมุนอยู่นะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยอ้า ไม่โดนแน่วะอ้าโดนเต็มหน้า โอ้ยน่ารำคาญชิบหายเลยมันหมุนเออปึ๊บ โอ้ย อ้าเอาลูกมึงออกไปดิเออ เออ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เรียกแล้วเหรออ้า อ้า ไม่ใช่ตรงนี้มันต้องเรียกเหรอ อ้าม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 า อ๋อหิวไม่ทันอ๋อ อ้า เอ๊ะ ฮ่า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 ฮึบอ้าย แม่มาแล้วรีบๆตายแล้ว เฮ้ยตีเหลือเอื้อ อ๋อ เฮ้ย นี่เนี่ย อ๋อ โอเค ไม่เท่าไร